ก็ผมก็จะเสริมต่อกับท่านคุณหมอยาย่านะครับเมื่อวานก็ปลื้มปิติครับคุณหมอยาย่าตั้งใจจะ ปรึกษาเรื่องของสุขภาพของท่านเองนะครับ พอผมไปเห็นผมตะลึงเลยว่าเอ๊ะคุณหมอ มาดูให้ผมดูสุขภาพ ผมเห็นท่าทางกิริยาวิธีการต่างๆนะฮะการขยับตัวเนี่ย ร่างกายเหมือนอายุประมาณ30กว่าเลยนะครับตอนนี้คุณหมออายุประมาณ50นะครับ แต่ดูร่างกายมันไม่เหมือนคนอายุ50เหมือน30กว่าเพราะว่าร่างกายเสร็จแล้วเขาแข็งแรงมาก ถึงแม้มีการผ่าตัดร่างหลังมาก็ตามนะครับผมบอกโอ้คุณหมอนี่ไม่ต้องห่วงเลยผมดูแล้วขอโทษครับ ผมชื่นชมคุณหมอมากครับแต่ทำไมผม สมัครใจในการที่จะเผยแผ่ เรื่องของสุขภาพของโอเมก้า3เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวโอเมก้า3เนี่ยผมมั่นใจเลยว่า มันเป็นอาหารที่เราเนี่ยหลีกเลี่ยงปฏิเสธไม่ได้นะครับ แต่ทางบูรณาการหรือโภชนาการตรงนี้เราหรือกายภาพเนี่ย มันเป็นส่วนองค์ประกอบสำคัญต่อบุคคลทุกหลายผมจึงต้องยอมเสียสละ ทุ่มจิตใจตัวเองทั้งกายนะครับ เพื่อไปบำบัดคนที่มีภาวะเป็นโรคที่เกิดจากไตนะครับไตเป็นต้นเหตุทำให้ร่างกายเราป่วยแล้วเกิดจากไตเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยพวกแข็งข้อเข่าแขนทั้งหมดนะครับมันจะอักเสบทั้งหมดจากการที่เราขับเคลื่อนหรือขยับเคลื่อนทุกวันทุกเดินการออกกำลังกายทุกอย่างครับถ้าไตเนี่ย มันจากการของเสียออกไปไม่ได้ตามอุจจาระปัสสาวะมันก็จะอยู่ในผนัง ต่อตัวตามข้อต่างๆนั่นครับนั่นแหละคือพังผืดที่มันต่อเป็นผนังนั้นตรงเนี้ยเราต้องไปบูรณาการเรื่องไต นั้นทำไมผมจึงเน้นว่าทำไมเราต้องกินข้าวเหนียวดำทำไมต้องกินถั่วแดงทำไมต้องกินลูกเดือยนะครับเพราะอาหารหลักของโภชนาการเนี่ยคือตรงนี้ครับเพราะมันเกี่ยวกับระบบเลือดป้องกันขอยข้ออักเสบป้องกันระบบไตนะครับเสริมไตต่างๆเนี่ย สามอาหารหลักที่ผมพูดตรงนี้นะครับมันเป็นสารอาหารที่เป็นโภชนาการบำบัดร่างกายเราสมบูรณ์แบบที่สุดครับ เขาเรียกว่าข้าวก่ำนะครับเมืองสมัยก่อนเมืองโบราณนะครับเขาใช้สารตัวนี้ครับมาปรุงแต่งให้ คนที่เป็นเรียกว่าพระราชาทานทุกมื้อเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเป็นอาหารหลักของมื้อเช้าที่เขาต้องทานไปเพื่อไปบำบัดเลือดนะครับไปบำบัดของเสียจากเลือดไปแก้ไขของระบบของกระดูกไปแก้ไขเรื่องของการระบบสายตาโซนประสาททั้งหมด3ตัวนี้ผมบอกว่าถ้าใครได้ทานทุกวันนะครับ อาการโรคไตเสื่อมเนี่ยมันจะไม่กลับมาถอดให้เราทันเห็นทันตาเลยครับและอาการเลือดนะครับที่เราขาดธาตุเหล็กนะครับมันจะมีบูรณาการและธาตุเหล็กเนี่ยมีความสมบูรณ์ทำให้เลือดเราเนี่ยไม่มีภาวะเป็นเลือดจางครับเพราะตรงนี้แหละครับมันมีการที่คุณภาพเขาเรา คนจีนเรานะครับหรือคนเกาหลีคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทานแบบนี้มาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสารอาหารที่เราต้องการแต่เรื่องของพวกผักพวก สัตว์ทุกชนิดนะครับที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเป็นตัวโปรตีนนะครับมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่เราเข้าไปเสริมไปแต่งนะครับแต่ตัวสารอาหารที่เป็นบูรณาการเรื่องระบบเลือดระบบการอักเสบต่างมันอยู่3ตัวนี้ครับที่ผมพูดเน้นนักหนาครับ ท่านไม่ล้อเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเรายอมเสียสละแต่โอเมก้า3เนี่ยเหมือนกับท่านคุณหมอยายาพูดครับมันเป็นตัวเปิดประตูเซลล์ของร่างกายเราครับ
อืม
ทำให้ร่างกายเรามีความสมดุลดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย มาถูกทางครับเรามาช่วยคนนะครับให้มีสภาวะจิตดีสภาวะสุขภาพแข็งแรงการไหลเวียนของเลือดนะไม่ติดไม่ขัดตามปลายประสาททั้งหมดนะครับและเอาของเสียออกได้โดยธรรมชาติของร่างกายที่มันขับถ่ายเองต้องอาศัยไตเป็นที่พึ่งครับเพราะฉะนั้นถ้าไตเราไม่แข็งแรงเมื่อไหร่ครับ
อืม
เรากินยาหมอเมื่อไหร่เรากินยาเภสัชมันนานเมื่อไหร่ฤทธิ์ร้อนของเราเนี่ยมันทำให้บางคนครับเป็นโรคภูมิแพ้ก็กินยามากมากก็ไปตับเสื่อมครับบางคนเป็นโรคนั้นก็จะเรียกโรคปอดนะครับกินไปเรื่อยๆครับ ตับเสื่อมอย่างเดียวไม่ว่าครับอวัยวะทางเพศก็เป็นจิตใจฮอร์โมนต่างมันก็จะเปลี่ยนหมดนั้นตรงนี้มันเป็นการทำลายร่างกายเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเป็นการสะสมครับเพราะฉะนั้นเราโอเมก้า3เนี่ยมันเป็นประตูเซลล์ของชีวิตเราครับและเราเข้าใจเนี่ยเราต้องยอมรับว่าโอเมก้า3เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวแปรให้สุขภาพดีแต่เป็นตัวสร้างประสาทเรียกประสาทสัมผัสร่างกายเราให้มีความสมดุล เพื่อไปบูรณาการเอาอาหารที่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายเราเข้าไปปรุงแต่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านครับ
อืม
เราต้องตระหนักความสำคัญต่อตัวเองถ้าเรารักตัวเองมากขึ้นถ้าเรารู้วิธีการบำบัดร่างกายมากขึ้นครับ โรงพยาบาลต่างๆก็จะไม่พึ่งเราครับเพราะเราจะได้มุ่งไปพึ่งโรงพยาบาลที่เราต้องไปพักพิงอาศัยนะครับ
อืม
โอเคนะครับมวลสมาชิกทั้งหลายนะครับ ขอเชื่อใจและมั่นใจว่า ท่านประธานวรพงษ์ช้างรู้กิจครับเป็นบุคคลที่น่านับถือน่ายกย่องการที่เอาสินค้าตรงนี้นะครับมาให้เราเนี่ย เรียกว่า ดูแลสุขภาพด้วยราคา ต้นทุนที่ถูกมากๆต้นทุนชีวิตเราแพงมากครับแต่เราเจอต้นทุนที่ถูกมากๆทำให้เรามีต้นทุนชีวิตเราดีขึ้นต้องขอบคุณท่านประธานวรพงษ์ช้างรู้กิจครับขอบคุณมากครับมวลสมาชิกทุกท่านครับ